สวัสดีค่ะ แอดกลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ไปบวชมา 3 วันนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 แอดสึกออกมามื้อนี้ล่ะค่ะ ลาศีลมามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย คิดฮอด FC แฟนช่องหลายค่ะ มื้อนี้แอดไปบวช แอดก็มีของดีมาให้ FC แฟนช่องทุกคนนะคะ นี่เป็นของมาจากวัดป่าหนองบัวรอง เป็นมหานิยม เป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ นี่ก็คือแอดได้ไปบวช ได้ไปถือศีลแปด แล้วก็ได้ไปเทเทียนหล่อ เททองหล่อพระเนาะค่ะเนาะ พระบุญมีเนาะค่ะเนาะ พระ เอ้ย หลวงพ่อมีบุญ แต่ว่าอันชื่อเพิ่นเป็นชื่อภาษาบาลีมันก็สิยาวๆ อันแอดจำบ่ได้เนาะค่ะ อันแอดไปบัดนี้แอดก็เลยคิดฮอด คิดฮอด FC ของแอด คิดฮอดแฟนเพจแฟนช่องของแอดเนาะค่ะเนาะ แอดก็มี นี่ อันนี้มันเป็นเทียน เทียนชัยมงคลที่ใช้หล่อพระ เป็นเทียนมงคลที่ใช้หล่อพระค่ะ บ่มีไผได้ เท่าที่แอดเห็นมื้อวานนี้ หลังจากที่สวดพิธีเสร็จ เพิ่นให้มาแท่งหนึ่งกะบ่ยาวดอก คาดสิมีบุญ บุญสิได้เนาะค่ะ กะได้บ่หลายค่ะ <laughs> คาดสิมีบุญ เพิ่นก็ให้มาเป็นแท่ง แอดก็ไปจั่งซี้ ไปใส่กรอบใส่หยังมาไว้ ไปเฮ็ดมาให้ FC เรียบร้อย ไว้ถ้าแขวนคอบูชา ใส่กระเป๋าก็ได้ ห้อยคอเฮาก็ดีค่ะ เป็นมหานิยม ค้าขายทุกอย่างดีมาก เพราะว่าเพิ่นสวดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สวดคาถาเพิ่นอย่างนั้นเลย หมดมื้อหมดคืนของเพิ่นเลยค่ะ เป็นเทียนชัยมงคลเนาะค่ะเนาะ เทียนที่ใช้จุดในพิธีหล่อพระนะคะ หล่อพระมีบุญค่ะ แอดไปมาแต่วัดป่าหนองบัวรองค่ะ แอดก็มีอยู่ ตอนแรกแอดได้มา 11 อัน <laughs> แม่ค้าเพิ่นขอเนาะค่ะ แม่ค้าข้างทางเพิ่นขอ แอดก็ให้ ให้ ให้ บัดนี้ก็สิเหลืออยู่เก้าอัน ก็สิเหลืออยู่เก้าอันเนาะค่ะ แอดบ่ได้ขายค่ะ ให้ฟรีค่ะ แอดให้ฟรีเด้อค่ะเด้อ สำหรับไอ้ FC แฟนช่องของแอด ขอเก้าท่านเลยค่ะ เก้าคนเด้อค่ะเด้อ สำหรับคนที่คอมเมนต์แล้วก็ทิ้งที่อยู่ไว้ให้แอด ทิ้งที่อยู่ไว้ให้แอด แอดก็จะส่งไปให้เลยค่ะ ขอเก้าคน เก้าคน แอดจะเบิ่งคนแรกตามลำดับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เนาะค่ะเนาะ ตามลำดับ แอดก็จะให้เก้าคน แล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจค่ะ บ่ต้องเสียใจเด้อค่ะ แอดจะเอามาให้ครบทุกคนเลยค่ะ แจกครบทุกคนเลยค่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าของมงคลนั่นจะเป็นอะไรเนาะค่ะเนาะ แอดเป็นคนมักของมงคล มักบูชา มักสะสม มักอยากให้ซุคนได้มีคือกันนะคะเนาะค่ะ แอดบ่ขาย แอดแจก แอดมาจากวัด แอดเอามาแจก แจกแล้วค่ะ เป็น อุ้ย มงคลนะคะ บ่มีไผได้ คนไปบวชหลายคนค่ะ หลายคัก เต็มวัดเลยค่ะ โอ้ นับเป็น 200 300 400 อู้ย หลายคนหลายคัก แปะพันพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นพากันไปหลายคัก ได้ประมาณห้าหกคน ญาติกันแบ่งกัน บ่ได้ว่าได้ดี ญาติดึงกันเอาเทียนอันหนึ่ง ญาติกันสามคนสี่คนดึง แอดก็เลยญาติมาได้แค่นี้ ได้มาแค่นี้ ก็เลยฟ้าวไปใส่กรอบกับพี่สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน เพิ่นก็ได้นะ เพิ่นก็สิไปแจกช่องเพิ่นคือกันเด้อค่ะ ไปติดตามเพิ่นโลดค่ะ ก็สิได้มาส่ำนี้ละ ผู้ละเล็กผู้ละน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ เก้าคนเด้อค่ะ เก้าคน แอดให้เก้าคนก่อนค่ะ แล้วก็มื้อใดที่แอดได้ไปวัดไปวาเนาะค่ะเนาะ แอดได้ของดีมา แอดก็สิหามาแจก แต่ว่าให้คนที่บ่เคยได้ของจากแอด บ่เคยได้ของมงคลจากแอด คนที่ได้แล้วก็รอคิวต่อไปนะคะเนาะ แอดจะแจกให้ครบทุกคนเลยค่ะ แอด บางคนอาจจะเป็นปู่พญานาค เป็นแหวน เป็นพระพิฆเนศ เป็นหยังกะรอโปรดติดตามนะคะ ติดตามช่องแอดไว้เด้อค่ะ แอดไม่ได้มาขายของ แอดเอาบุญมาแจก แจกเอาของมงคลมาแจกเนาะค่ะเนาะ แอดไปทำบุญมา แอดไปบวชมา 3 มื้อ ไปถือศีลแปดมา 3 มื้อ มื้อนี้มื้อที่ 4 แอดออกมาค่ะ แอดก็ออกมาลาศีลออกมาแล้ว เสร็จพิธี เพิ่นก็บ่ทันได้เสร็จพิธีดอก เพิ่นก็สิรอต่ออีก 3 มื้อ 4 มื้อก็นั่นล่ะ ก็ค่อยๆ ไปร่วมทำบุญกับเพิ่นไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้เนาะค่ะเนาะ เป็นตัวนี้เป็นเทียนชัยมงคลนะคะ เทียนชัยมงคลเป็นของสิริมงคล เป็นของดี เป็นมหานิยมทุกอย่างเลยค่ะ ครอบคลุมทุกอย่างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ มีไว้ดีนักแลค่ะ มีไว้ดีนักแลค่ะ <laughs> เก้าท่านนะคะเด้อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแอด แล้วกะทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยค่ะ แอดจะเอาไปส่งให้ค่ะ แอดจะส่งไปให้เนาะค่ะเนาะ กะ อนุโมสาธุกับทุกๆท่านค่ะ แอดไปทำบุญ แอดให้ทุกท่าน แอดเอาบุญมาฝากมื้อนี้ เอามาฝากพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเลยค่ะเนาะ แล้วก็อากาศหนาว หนาวเด้ มื้อนี้แอดหนาว <laughs> ออกจากบ้านมาหนาวเลย <laughs> กะดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ ต่อไปแอดกะสิไปหาเลขบัดทีนี้ หาตัวดีมาให้พี่น้องเบิ่งเลยบัดนี้ แอดออกมาจากวัดแล้ว อยู่วัดแอดก็ได้เด้อค่ะ แอดก็ได้เลขคือกันค่ะ อยู่วัด แอดกับพี่สาวได้ไปจุดธูปปู่ไอ้ไข่เนาะค่ะเนาะ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ อยู่จุดอยู่วัดนั่นล่ะค่ะ อยู่วัดหนองบัวรอง เพิ่นก็มีนั่นอันรูปของไอ้ไข่วัดเจดีย์เนาะค่ะเนาะ ไปจุดก็ได้ ได้อยู่ค่ะ ได้ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ ได้ตัวนี้เด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าบ่ให้เว้า เพิ่นบอกว่าบ่ให้เว้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้บอกจั่งซี้ หมานๆ สู่คนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หมานๆ เด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ของดี อยากได้ของมงคลไว้เก็บ ไว้ดูแลปกปักรักษา แคล้วคลาดปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย มีโชค มีลาภ มหานิยม ผู้คนรักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชู กะเทียนชัยมงคล อันนี้ล่ะค่ะ ครอบคลุมทุกอย่างค่ะ มหานิยมค่ะ แอดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแอดเด้อค่ะ แอดไปไวมาไวค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแอดแวะขึ้นมาหาใหม่ ขึ้นมาเบิ่ง สิมาเบิ่งที่อยู่เนาะค่ะ สำหรับไผบ่ทัน ไผบ่ได้ บ่ต้องเสียใจ แอดจะมีมาแจก แจก แจกเรื่อยๆ แล้วคนที่ได้แอดก็จะสิเขียนชื่อไว้ค่ะ ผู้ใดได้แล้ว เคยได้ของจากแอดแน่แล้ว แอดก็สิเขียนชื่อไว้ กะรอลำดับต่อไป ลำดับต่อไป แจกจนครบค่ะ แจกจนครบทุกคนค่ะ เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามเด้อค่ะ ฝากติดตามช่องแอดสาวเทพารักษ์พารวยนำเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เอาของดีมาฝากค่ะ ฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สาธุ สาธุ ร่ำรวยสู่คนเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วเด้อค่ะ